ไม่โอ้โหตาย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 แน่อย่างนี้ เพื่อโดนอีกแล้ว ลาก่อน เราจะไม่มีวันตายเพื่อ สวัสดีครับ เราอยู่กันในเกม LOL เซิร์ฟไทย ผมไม่ใช่ Vtuber นะครับ Vtuber เนี่ยจะต้องเสียงแบบ ใสเสียงอะไรอย่างงี้ แบบว่าเป็นคนขายเสียงอะไรอย่างงี้ป่ะแบบตอนเลือกตั้งอะไรเงี้ย แต่ว่าผมเนี่ยเป็นแค่นักวาดที่ไม่มีการกินข้าวนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น L ให้ดูกัน ดูกันว่าจะหาห้องนานแค่ไหน รอเลยรอเลย รอเลย รอห้องเนี่ย รอนานเกินไปละ ได้เล่นแล้ว กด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  โอ้โห ใครไม่กดเนี่ย กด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 มาแล้ว เราแบบเราเอาชิบหายแล้วเราเล่น top ไปได้ทุกคน โอ้โห ไม่ อ๋อ คุณเซนดิสเขาไป top แทน โอ้โห เจอมอร์กาน่า แย่แล้ว คือมอร์กาน่าเนี่ยมันแบบว่าล็อกผมได้อะ เวลาที่ผมแบบกำลังจะดึงมันเนี่ย มันก็ล็อกสวนมา แล้วมันล็อกนานมากเลยนะ ยืนเอาดาบฟันโง่ๆเลยชงเชงชงเชงฟันไม่ถึง <laughs> มาแล้ว <laughs> ในที่สุดฉันก็ได้เล่น ผมจะโชว์ให้พวกแกเห็นเองว่าฉันเป็น sup ที่เก่งที่สุด อวดมาตาลี่ไปหนึ่งที ไปช่วยเพื่อนกันไปช่วยเพื่อน ฟาร์มป่าครับฟาร์มป่า เกมนี้เป็นเกมที่ท่าเต้นน่ารักดีนะ
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
เหมือนว่าเราจะเจอวาลัสกับมอร์กาน่า มาเลยมาเลย ดู step ดู step ดู step เขามองไม่เห็นผมหรอก ดึงแล้ว ป้าบโอ้ยดึงโดนด้วยไม่คิดว่าจะโดน โดนเองงงเอง เขาวอร์ดแล้วว่า ผม stun ให้เพื่อน ตาย ตายไปซะ สวย double kill แย่ง AD หมดเลย ไอ้ตัวนี้มันมีเวลาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ รถถังรถถัง โหนึกว่าจะโดนล็อกสวนแล้วแต่เขาไม่ล็อกอ๋อเขายังเวลหนึ่งอยู่เลยโหไม่ได้ดู เราเวลนำเขาไง เอาเพื่อนเอา ป้าบเขาให้ป้าบเขาให้โอ้โห เอาเพื่อนเราหลุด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  แอบก่อนแอบก่อน แอบเนียนเปล่า เนียนอยู่เนียนอยู่ สวย Killing Spree โอ้โห นี่เราเป็นใครกันแน่มังกรจะเกิดในอีก30กว่าวิแล้วป่าเราหลุดอ่ะ สวย สุด เอื้อโดนล็อก แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เอาดึงดึงดึง ดึงซะเลย Rampage Rampage เจ้า AD คนนั้นน่ะ พร้อมจะตายแล้วหรือยัง หลอกหลอกหลอก minion เยอะจัด ไม่มี อยู่นั่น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  โดน โดน 0-4แล้ว ปาบมืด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  รอบอร์ดกัน เย้ เฮ้ยป่ามาป่ามาป่ามา เราเห็นนะเราเห็นนะ โดน เพื่อโดนล็อกยาวเหลือเกิน หิวอย่าหิวอย่าหิวอย่าหิว อยากฆ่าเธอจังเลย มาให้เราฆ่าหน่อย เฮ้ยลึกลึกมีคนลึก มีคนลึก เอา เฮ้ยเอ้ยหลบ หลบแบบอนาล็อก เขาดิจิตอลกันเยอะแล้ว ไปตีมังกรกันดีกว่า โดนเอา โอ้ มองไม่เห็นอะไรเลยเข้าไปฆ่าในป้อมเลยได้ไหม แล้วมันล็อกนานมากเลยนะแล้วมันล็อกนานมากเลยนะยืนเอาดาบฟันโง่ๆเลยยืนเอาดาบฟันโง่ๆฟันไม่ถึง ไม่โอ้โหตาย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 แน่อย่างนี้คือ ผมกำลังไปทุกคน ฉันอยากเล่นด้วยทุกคน มากันหน้าโล โล ฆ่ามัน นี่ไงผมเป็นตัวเปิดไง <laughs> โดนเปิดนี่แหละ เพื่อโดนอีกแล้ว เหมือนจะไม่ไหว เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอา เพื่อนโดนอีกแล้ว ลาก่อน แค่นั้นมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนอีกแล้ว นี่แหละ รอซะเลย มานี่ มังกรกันเถอะพวกเรา มาตีป้อมกลางกันเถอะทุกคน มอร์กาน่าเขาห้าวจัง ทั้งที่เขา08เนี่ยนะ อย่างนี้มันต้องจัดการคนห้าว ตายไปซะ เดี๋ยวรอแฟดมาเดี๋ยวรอแฟดมาโอ้โหรอ <laughs> 20 วิ เดี๋ยวเข้าไปเอาเขาใกล้ๆยังไงเนี่ย เดี๋ยวมอคาน่า สวย สวย สวยทุกคน เพื่อโดนจ้องตา ไม่ โอ้โห ลุงนี้รอกดอันติเลยดีกว่า หายยังไวเลย เอา โถ่เอ้ย เอาแตก เพื่อนเรามาช่วยแล้ว ว้ายแฟดฉันเดี๋ยวรอแฟดมาเดี๋ยวรอแฟดมาโอ้โหรอ <laughs> 20 วิ เดี๋ยวแฟดเฉยเลยอยากให้เขามายุ่งกับมังกรเรา มานี่เราอะ มานี่เรา ตายไปซะตายไปซะ ตีบ้านมันตีบ้านมันทุกคน ตีบ้านมันเร็วตีบ้านมันเร็ว ว้าย อย่าทำเพื่อนฉัน อย่าทำเพื่อนฉัน เราไปฆ่าเจ้านกกันดีกว่าเจ้านกมันกลับบ้านไปแล้วอะนกมันกลับบ้านไปแล้วอะ โอ้ยกลับบ้านมั่ง เราจะไม่มีวันตาย เฮ้อ ต้องมองกันนะ นี่หนึ่งคิวคงเป็นเราสินะ โอ้ยเอดีนลึกมาก มีคนลึกว่ะไปดีกว่า คนลึกต้องโดนคนลึกต้องโดน โดนไปหนึ่ง เอา โธ่เอ้ยนึกว่าจะมีคนยิงให้ เพื่อโดนคิดที่เขาเอาตาย สวย คนฆ่าไข่มัน สวย เด็กสปีดเด็กสปีด วิ่ง เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนล็อก มีคนหิวฉันมีคนหิวฉัน เฮ้ย โอ้โห เอาละ ไอเอดี รอมัน รอมัน สวยทุกคน และเขาก็พ่ายแพ้ไปด้วยการยอมแพ้ ให้ใครดีเราต้องให้เพื่อนคู่หู คู่ใจเราแล้วล่ะได้เอสโดยไพ่ ไม่ใช่เปียกอ่านให้ถูกหน่อย โอเคครับก็จบกันไปแล้วสำหรับเกม LOL ในแมตช์นี้นะครับ และอย่าลืมนะครับผมไม่ใช่ Vtuber นะครับไม่ต้องเรียกผม Vtuber นะครับ ผมเป็นแค่นักวาดที่ไม่มีตังกินข้าวแต่ตอนนี้มานั่งเล่นเกมเฉยๆ ไปแล้ว